สวัสดีค่ะแอดวานค่ะก็วันนี้แอดวานมาชวนดูซีรีส์นะคะก็เป็นซีรีส์เรื่อง palaceofdevotion ค่ะหรือว่ามีชื่อไทยนะเรื่องนี้คือจอมนางแห่งวังหลังนะคะก็ลงหลายแอปพลิเคชันเลยทั้ง Tencent iQIYI Youku นะคะเลือกดูได้ตามใจชอบเลยค่ะ น่าจะมีซับไทยเนาะเพราะว่าลงหลายแพลตฟอร์มแบบนี้ลองดูนะคะก็เข้มข้นค่ะค่อนข้างเข้มข้นก็คือเรื่องนี้นะคะหลิวอีเนี่ยก็ หลิวอีเป็นคือพระนางหลิวอีนี่ท่านมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะคะก็อยู่ในสมัยราชวงศ์ซ่งนะคะอันยิ่งใหญ่ นี่วันนี้แอดก็เลยมา ขอพูดถึงประวัตินะคะประวัติศาสตร์นิดนึงเรื่องเกี่ยวกับของหลิวอีเนี่ยแหละค่ะก็ซีรีส์เรื่อง palaceofdevotion นะคะก็ลงจอ on air แล้ว แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้อิงประวัติศาสตร์สมัยราชวงศ์ซ่งในช่วงของซ่งเจินจงเจ้าเหิงนะคะและหลิวอีเนี่ยก็เป็นผู้หญิงค่ะที่มีความสำคัญมากในช่วงราชวงศ์ซ่งเหนือนะคะคือหลังจากที่ฮ่องเต้ซ่งเจินจงสวรรคตเนี่ยก็หลิวอีเนี่ยเป็นคนที่ได้ฟังเรื่องนโยบายค่ะการเมืองในสภานะคะแล้วก็ออกความคิดเห็นด้วยนะคะในสภาท้องพระโรงนานเป็นเวลาถึง10ปีทีเดียวแล้วก็หลิวอีนะคะท่านก็ยังสวมใส่ชุดคลุมมังกรอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลิวอีก็ไม่สามารถที่จะเลือกเดินเส้นทางสายนี้ได้นานนะคะก็แต่ท่านก็เลือกที่จะถ่ายทอดความรู้ที่นางมีให้กับฮ่องเต้เหรินจงนะคะต่อไป ในประวัติศาสตร์เนี่ยคือหลิวอีก็คือฮองเฮาลำดับที่3นะคะของ ฮ่องเต้เนี่ยค่ะซ่งเจินจงนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกของราชวงศ์ซ่งที่ได้จารึกชื่อในสภานะคะก็หลิวอีเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าค่ะแล้วก็เป็น showgirl อ่ะก็คือเป็นนักแสดงนะคะเป็นนักแสดงสมัยก่อนคือเป็นนักร้องนักเต้นใช่ไหมคะ showgirl ได้เดินทางมานะคะจนถึงการได้เป็นฮองเฮาผู้สร้างแบบอย่างให้กับผู้หญิงแห่งราชวงศ์ซ่งเลยนะคะแล้วก็เป็นถึงไทเฮาด้วย ในยุคของฮ่องเต้องค์ใหม่ถัดจากองค์ที่เป็นสามีของท่านนะคะก็เป็นบุคคลในตำนานในหมู่นางสนมในยุคก่อนๆในประเทศจีนนะคะซึ่งเป็นผู้ ที่ให้สร้างเขื่อนกั้นน้ำด้วยค่ะแล้วก็ตั้งโรงเรียนนะคะในเมืองต่างๆเพื่อวางรากฐานที่มั่นคงให้กับฮ่องเต้เหรินจงค่ะซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของท่านนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลิวอีเป็นผู้ที่มีอำนาจมากนะคะแต่ว่านางถูกปฏิเสธที่จะให้กลับมามีอำนาจ ได้อีกในตอนที่ ฮ่องเต้ซ่งเหรินเป็นฮ่องเต้แล้วอะค่ะเพราะว่าพวกอำมาตย์นะคะก็เกรงว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกับบูเซ็กเทียนนะคะ เมื่อหลิวอี้อะค่ะไม่สามารถไปต่อได้นะก็นางก็ปลงได้ค่ะแต่นางก็ยังใส่เสื้อคลุมมังกรทุกวันนะคะก็เป็นปกติของหลิวอีเลยค่ะจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ไปนะคะแล้วก็การเสียชีวิตของหลิวอีเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบการเขียนประวัติของพระนางก็คือฮ่องเต้ซ่งเหรินจงค่ะก็คือลูกบุญธรรมนะคะแล้วก็ซือหม่ากวงแล้วก็ฟ่านจงเหยียน ดังนั้นเรื่องราวของหลิวอีนะคะจึงถูกเขียนออกมาในเชิงบวกค่ะ ก็แอดหวานก็ว่าไปตามที่มี ในวิกินะคะ ต่อมาค่ะ หลิวอีไปรับเอาบุตรของสนมหลี่เฉินมาเลี้ยงเป็นลูกนะคะแล้วก็ห้ามไม่ให้แม่กับลูกรู้จักกันค่ะและเรื่องนี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึงเลยนะคะเพราะว่าหวาดกลัวอำนาจของหลิวอีก็หลังจากการเสียชีวิตของหลิวอีนะคะเรื่องราวความลับนะคะของมารดาผู้ให้กำเนิดซ่งเหรินจงอะค่ะก็กระจ่างขึ้นมานะคะเป็นที่ประจักษ์ต่อโลกก็ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดของฮ่องเต้ซ่งเหรินจงเนี่ยก็ ทุกท่านที่สนใจสามารถไปดูได้ในเรื่องวังเดียวดายนะคะที่ได้เฮียหวังข่ายมารับบทเป็นฮ่องเต้ซ่งเหรินจงนั่นแหละค่ะก็ดูแล้วก็หน่วงมากเช่นกันค่ะเรื่องนั้น แอดหวานดูแล้วเหนื่อยมากเลยอ่ะมันบีบหัวใจอ่ะมันเครียดค่ะเรื่องนั้นเครียด นี้แอดหวานขอแนะนำชีวิตของหลิวอีที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ต่ออีกนิดนะคะก็คือหลิวอีเนี่ยเกิดในเมืองไทหยวนค่ะแล้วก็เป็นลูกสาวของแม่ทัพนะคะ นี้เมื่อหลิวอีโตเป็นสาวเนี่ยก็แต่งงานไปกับช่างเงินค่ะนามว่ากงเหมย ต่อมาเนี่ยกงเหมยอ่ะก็คือขายหลิวอีไปค่ะเพราะว่าความยากไร้นะคะความขัดสน ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลูกชายคนที่3ค่ะของซ่งไท่จงนะคะหานหวังเจ้าเหิงเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางมาพบกับเนี่ยค่ะโชเกิลเนี่ยนักร้องหลิวอีนะคะแล้วก็ในที่สุดก็ตกหลุมรักกันค่ะ แต่โลกนี้มันไม่มีความลับไงเมื่อซ่งไท่จงนะคะท่านฮ่องเต้รู้เรื่องว่าลูกชายของเขาไปหลงนักร้องนักเต้นอยู่อ่ะก็สั่งให้เจ้าเหิงค่ะก็ขับไล่หลิวอีไปซะนะคะทีนี้ในปีที่4ของจิ้งเต๋อนะคะปีจิ้งเต๋อปี 1007 นะคะฮองเฮากั้วค่ะสิ้นพระชนก็ฮองเฮาของฮ่องเต้ซ่งเจินจงเนี่ยแหละค่ะสิ้นพระชนนะคะ นี้ฮ่องเต้ซ่งเจินจงหรือเจ้าเหิงเนี่ยค่ะก็คือมีความต้องการอยู่ตลอดเวลาที่จะ พาหลิวอี้นะคะตั้งหลิวอี้ให้เป็นฮองเฮาค่ะแต่ว่าประวัติความเป็นมาของหลิวอี้เขาไม่ดีไงคะคือเป็น showgirl มาก่อนมันก็เลยที่โดนคัดค้านเยอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลิวอี้ไม่มีลูกชายสักคนเลยนะคะให้กับฮ่องเต้ซ่งเจินจงก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะเป็นช่องให้ขึ้นมารับตำแหน่งฮองเฮาได้เลยนะคะแต่ว่าในที่สุดค่ะ ซ่งเจินจงนะคะก็ต้องหยุดเรื่องนี้ไปก่อนในปี 1007 นะคะก็รอต่อมาจนกระทั่งปีที่ 3 ของต้าจงเสียนฟู่ค่ะปี 1010 นะคะ ในที่สุดเนี่ยเรื่องราวก็มาถึงจุดเปลี่ยนเมื่อสนมหลี่เฉินนะคะให้กำเนิดลูกชายมาเนี่ยหลิวอีจึงรีบไปรับมาเป็นลูกชายทันทีเลยค่ะก็ด้วยความช่วยเหลือของฮ่องเต้นะคะฮ่องเต้ลำเอียงฮ่องเต้รักหลิวอีมากๆนะคะก็องค์ชายคนนี้ก็คือซ่งเหรินจงนั่นเองค่ะผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ในอนาคตนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลิวอีก็จึงสามารถขึ้นเป็นฮองเฮาได้ในปี 1012 ค่ะแล้วก็ลบอาชีพเก่าที่เป็นนักร้องออกไปได้นะคะตั้งแต่ปี 1012 ก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย หลิวอีก็กลายเป็นมารดาของแคว้นซ่งค่ะแล้วก็ด้วยกลยุทธ์ของหลิวอีนะคะนางก็ช่วยสองฮ่องเต้ให้ปกครองประเทศได้อย่างดีเลยนั่นก็คือทำให้ฮ่องเต้เจินจงนะคะก่อนที่จะสวรรคตเนี่ยท่านก็ได้มีคำสั่งให้อำมาตย์ทุกคนในท้องพระโรงเนี่ยต้องรับฟังนโยบายทางการเมืองจากหลิวอีค่ะ ท่านที่สนใจสามารถอ่านเรื่องราวของหลิวอีเพิ่มเติมได้ในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ซ่งนะคะเล่มที่311ค่ะ Biography นะคะ70นะคะ มันมีออนไลน์ด้วยนะคะ นักแสดงที่มารับบทหลิวอีในเวอร์ชั่นซีรีส์จีนก็คือแม่มาค่ะหลิวเทาค่ะ <laughs> นางฝีมือนะคะหลิวเทาก็ต้องเรียกว่าหนึ่งในตัวแม่ของจีนเลยเพราะว่าผลงานโดดเด่นมานานแล้วนะคะสำหรับหลิวเทาโดยเฉพาะจากเรื่องมหาบุรุษพลิกแผ่นดินค่ะคู่กับเฮียหูเกอร์นะคะก็ซีรีส์เรื่อง Palace of Devotion นี้นะคะก็ตอนแรกสร้างมา 86 ตอนค่ะแต่ว่าถูกตัดออกไปเหลือแค่ 61 ตอนนะคะก็มาออนให้พวกเราได้ชมกันแค่ 61 ตอนก็ลองหาเวลาชมกันดูนะคะเพิ่งเริ่มไปเมื่อวานนี้เองค่ะเมื่อวันที่ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ ที่ 21 นะคะ 21 มีนาคมก็ถ้าสายแนวประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็แนวแบบหาแรงบันดาลใจค่ะเชิญได้นะคะเรื่องนี้เพราะว่าหลิวอีอ่ะนางต้องดิ้นรนหลังวัยกลางคนไปแล้วนะคะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะก็ชีวิตของนางก็ยังคงโดดเด่นนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ